โป้ โอ้ย <laughs> ร้อนมาก ขุดดินอยู่อะลูก ร้อนยังขุดดินอยู่ใช่ไหม อากาศร้อนมากเหรอลูก โอ้ย ดูนะพี่โป้ขุดดิน กับพี่กี้พี่อ้วนช่วยกันขุดดินอยู่นะคะ ดีนะที่มีทรายให้เขาขุด จะได้คลายร้อนนะคะ หมาต่างจังหวัดนี่ถ้ามีทรายให้เขาอยู่นี่ก็ดีถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้อยู่แต่ปูน ถ้าอยู่แต่ปูนแต่หินนี่แย่เลยนะคะ ดีที่มีทราย มีทรายแล้วหมาเขาจะได้ขุดดินอยู่ได้นะคะ เวลาหน้าร้อนเขาก็จะเย็นกันนะคะ กลางวันแม่ก็ ตรงไหนที่เป็นปูนแม่ก็น้ำไปราดให้พี่ๆเขาอยู่กันนะคะ พี่กี้พี่อ้วนอยู่กันตรงข้างหลังบ้านนะตรงนั้นนะ ร้อนกันมากเลย อีโป้เก่งจังเลยลูก ฮะ โอ้ยขุดจนจะกระมังน้ำจะหกลงมาแล้วลูก ฮะ พี่กี้ เอ้ยพี่อ้วน พี่อ้วนไม่ไปอยู่ สระน้ำเหรอ สระน้ำพี่อ้วนก็มี แม่ทำสระน้ำให้พี่อ้วน พี่อ้วนไม่ยอมไปอยู่วันนี้ ไม่ไปนอนสระน้ำเหรอลูก อ้วนเอ้ย อ้วน อ้วนไม่ไปนอนสระน้ำเหรอ สบายเลยไหม ขุดดินน่ะ หืม ขุดดินนอนสบายเลยพี่โป้อะ เย็นไหมลูก โอ้เย็นเหรอลูก เย็น เย็นสบายเลย มี เอฟ ซี ถึงพี่โป้ เอฟ ซี บอกว่าคิดถึงพี่โป้จังเลย มา มา มานี่มา เร็ว มาเร็วหาแม่เร็ว โป้ <laughs> โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเล่นอย่างนี้แหละเมื่อคืนเขาเล่นอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ยดินนี่ ไงกุ้มเลย <laughs> ดินไงกุ้มเลย เบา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  ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มามามา มาเร็วมา มาเร็ว โป้ โป้เอ้ย นี่ อ่างน้ำพี่อ้วน วันนี้ใส่ให้น้ำให้ไม่เยอะ <laughs> อ่างอาบน้ำพี่อ้วน เขาจะมานอนจุ่มตรงนี้นะคะ นอน เอาก้นมาจุ่มน้ำตรงนี้ เนี่ยขุด ขุดกันเป็นแถวเลย ใครอยู่ข้างนอกบ้าง มีใครอยู่ข้างนอกบ้าง ฮะ มีใคร ขวัญข้าว ข้าวต้ม สมใจ โชกุน แสงพระอาทิตย์ยามเย็น สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลย <laughs> บ้านเราเป็นบ้านใหม่นะคะ ต้นไม้ก็ยังไม่มีนะคะ มันก็เลยจะดูเหมือนร้อนๆ แต่ว่า ในบ้านห้องแมวเนี่ยไม่ร้อนนะคะ ห้องแมวเนี่ย พื้นนี่ ถ้านั่งพื้นนอนกับพื้น แมวก็จะนอนกับพื้นกันนะคะ จะเย็นนะคะ นอนกับพื้นเย็นเลยห้องแมวอ่ะ บรรยากาศที่ขอนแก่น ยามเย็น ช่วงหน้าร้อน ร้อนจริงๆ ร้อนมากๆ รดน้ำต้นไม้นะคะ ร้อนมากๆเลย รอให้ต้นไม้โตนะนะคะ สักสองปี สองปีนี้ต้นไม้น่าจะโตขึ้นเยอะเลยนะคะ สองปี เป็นไงปีโป้ สบายไหม สบายเลยใช่ไหม เฮ้ย ขุดดินนอนสบายเลย